สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตร A2 นะคะ3ตัวบนโต๊ดสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชม ท่านใดชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะ บางท่านก็บอกว่าสูตรเยอะเกินไปสับสนนะคะ แต่บางท่านก็สูตรเยอะแบบนั้นเขาก็เอาไปเทียบชนกัน ก็ถูกก็มีนะคะ แต่ ยอมรับว่างวดที่แล้วเขาหลุดไปนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะมาหลุดตลอดทุกๆงวดนะคะ เขาก็ต้องกลับมาเข้านะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะ ยังมีสูตร A1 อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเทียบชนกันค่ะ ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเอาหลักหมื่นนะคะ มาบวกกับหลักหน่วยค่ะ ก็เป็น0นะคะ ที่ท่านผู้ชมขอมานะคะ สูตรอะไรนะ899หรือว่า53นั้นเดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาลงให้นะคะ หรือว่าอะไร77นั้นนะ อันนี้เป็น0ค่ะ เอา0มาตั้งก่อนนะ0มาตั้งเสร็จแล้วก็บวกค่าแต้มค่ะ ก็เป็น5แล้วลด1แต้มก็เป็น9แบบนี้ค่ะ มาตัวที่2ค่ะ2 2ก็เป็น4ค่ะ4บวก6ก็เป็น0นะคะ เป็น0นะคะ ลดแต้มนะคะ ก็เป็น9อย่างนี้ค่ะ ลดแต้มนะคะ ลดแต้มนะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้นะคะ2บวก5บวก6นะคะก็เป็น13ค่ะ38อย่างนี้ค่ะ เรามาจับคู่กันก่อนนะคะ90 903 908เดี๋ยวก็จะเป็น993 998ค่ะ เอา0 0 0 3 0 0 8แล้วก็0 9 3 0 9 8ค่ะ5 503นะคะ แล้วก็จะเป็น5 508ค่ะ5 9 3 5 9 8นะคะ ก็จับคู่เสร็จแล้วเขาเข้าที่คู่นี้นะคะ หากว่าใครไม่ชอบสูตรย้อนหลังให้ดูนะคะ ก็ต้องไป เอายังไงอะไม่ชอบสูตรย้อนหลังก็ต้องหาเองละค่ะ นะคะ ทุกอย่างก็ต้องคำนวณให้ดูว่าชอบหรือเปล่าสูตรนี้นะคะ หลุดคือหลุดนะคะคนเราแต่เราก็ไม่ได้พูดนะพี่ช้างก็ไม่ได้พูดว่างวดนี้เข้า3ตัวโต๊ดนะแค่หมายถึงนะคะหมายถึงอย่างเช่น FC อยู่ท่านหนึ่งนะคะบอกว่า เข้าที่ไหนพี่ช้างไม่ได้พูดนะคะพี่ช้างแค่พูดว่า ถ้าเราเพิ่มอีก1แต้มนะคะก็เข้า3ตัวบนโต๊ดแล้วประมาณนั้นหมายถึงประมาณนั้นนะท่านผู้ชม อะไรเล็กๆน้อยๆอย่าไปคิดไปไกลกว่านั้นนะคะ มา เสร็จแล้วก็มา3 3บวก3ค่ะก็เป็น6ค่ะ6บวกค่าแต้มก็เป็น1ค่ะลด1แต้มก็เป็น5ค่ะ เอา5 5นะคะก็เป็น0ค่ะแล้วก็มาบวก5อีกทีค่ะก็เป็น5นะคะ5เสร็จแล้วลดแต้มนะคะก็เป็น4ค่ะ เอาตัวนี้มาตั้งอีกนะคะหลักหน่วยค่ะ2ไม่ใช่5ค่ะ5บวก0ก็เป็น5นะคะแล้วก็บวก5ก็ยังเป็น0ค่ะ0 5อย่างนี้นะคะ จับคู่กันนะคะ5 5 0ตอง5นะคะ เดี๋ยวก็จะเป็น5 4 0 5 4 5นะคะ6 5 6 5 0 6 5 5ค่ะ6 4 0 6 4 5นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม เข้าที่ตัวนี้ค่ะ ดูตรงงวดที่3กันค่ะ1บวก4นะคะก็เป็น5ค่ะ5 0ลดแต้มอย่างนี้ค่ะ มาดูอีกตัวที่2กันค่ะ5 5ก็เป็น0ค่ะแล้วก็บวก5อีกทีค่ะก็เป็น5นะคะ5แล้วก็ลดแต้มเป็น4อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวก็มาบวกตัวนี้ค่ะ5นะคะ5บวก8เป็น13ค่ะบวก5อีกทีนะคะก็เป็น8ค่ะ8แล้วก็3อย่างนี้ค่ะ จับคู่กันค่ะ4 5 8 4 เอ ทำไมเขียนจะไป8อยู่เรื่อยเนี่ย4 5 3นะคะ 4 4 8ค่ะ4 4 3ค่ะ5 5 8นะคะ5 5 3ค่ะ5 4 8 5 4 3นะคะ0 0 5 8 0 5 3ค่ะ0 4 0 4 8 0 4 3ค่ะ ตัวที่ออกนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะนี่จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะอันนี้ก็เช่นกันนะคะ มาดู6บวก6นะคะก็เป็นไม่ใช่3บวก3ก็เป็น6ค่ะ6บวก5แต้มก็เป็น1ลด1แต้มก็เป็น5ค่ะ มาตัวที่2ค่ะ4 4ก็เป็น8ค่ะเอา8มาบวก5ก็เป็น3นะคะ3ลดแต้มเป็น2ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น4ค่ะ บวก4อีกทีนะคะก็เป็น8ค่ะ บวก5อีกทีนะคะก็เป็น3ค่ะ3 8อย่างนี้ค่ะ ที่นี่เรามาจับคู่กันนะคะนี่เป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมหากว่าท่านใดชอบค่อยตามนะคะ มา เพราะว่าสูตร A9 กับสูตร88ก็หลุดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาใหม่นะคะเพราะว่าเขาก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะสูตร88กับสูตร A9 นะคะ อันนี้งวดที่ผ่านมานะคะที่ลองคำนวณดูลองหาแล้วก็เอามาย้อนหลังให้ดูนะคะ5 3 3นะคะ 6 6 3 3ค่ะ เดี๋ยวก็จะเป็น6 3 8นะคะ6 2 3อย่างนี้ค่ะ1 1 3 3 1 3 8 1 2 3 1 2 8ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วนะอันนี้มีกี่คู่มี12คู่นะคะท่านผู้ชม นะคะ มี12คู่นะ ท่านใดชอบแค่ ชอบสูตรไหนก็ตามแค่สูตรนั้นนะคะ แต่บางท่านก็เก่งนะเอาหลายๆสูตรมาชนกันก็ถูกนะคะ แต่บางท่านก็แบบงงถ้าสูตรมันเยอะนะ ขออนุญาตรับสายอีกทีนะคะอันนี้ก็ธุระ ไปด้านนอกสั่งเขาอย่างง้นอย่างนี้ไงคะเพราะว่าพี่ช้างไม่ว่างที่จะออกไป เดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บนึง อย่างนี้นะชุดขาวถวายให้คนแก่คนเฒ่าอะค่ะท่านผู้ชม ถวายที่วัดนะถวายเสร็จเขาก็เอาไปแจกคนแก่คนเฒ่าเนาะเราก็ได้บุญก็แล้วกันนะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะนี่ก็เช่นกันนะท่านผู้ชมมาเรามาคำนวณกัน มันจะมีอีกสูตรนะจะเป็น A1 นะท่านผู้ชมนี่จะเป็น A2 นะคะ A2 สูตรใหม่ทั้งสองเลยนะ หากว่าใครชอบค่อยตามนะคะ6บวก6ค่ะก็เป็น12ค่ะ บวก5แต้มค่ะก็เป็น7ค่ะ ลด1แต้มค่ะก็เป็น1ค่ะ มาตัวที่2กันค่ะ33ก็เป็น6ค่ะ33เป็น6แล้วก็บวก3อีกทีค่ะก็เป็น9ค่ะ9ลดแต้มเป็น8นะคะ เป็น8เสร็จแล้วมาตัวอีกตัวหนึ่งนะ ก็เอา บวก3ค่ะ บวก3บวก7ก็เป็น0ค่ะบวก3อีกทีนะคะก็เป็น3ค่ะ3 8นะคะ เราไม่รู้ว่า มาหรือไม่มานะคะก็ตามสูตรนะคะสูตรเราก็คำนวณให้เห็นแล้วถ้าสมมติว่าสูตรเขาเดินต่อเราก็ถูกกันนะคะ มาดูกัน จับคู่กันนะคะ193 198 183 188นะคะ แล้วก็จะเป็น2 29นะคะ293 298 283 288 ค่ะ งวดนี้นะคะ งวดนี้พี่ช้างบอกตั้งแต่เช้านะคะ จะมีตัวเก่ามาด้วยนะคะ ต้องมีตัวเก่ามาด้วย เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาพูดว่าเป็นตัวไหนนะคะ แต่ตอนนี้รู้แล้วนะคะ แต่มีตัวเก่าก็แล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่าบนหรือล่างนะคะ มาอีกตัวหนึ่งนะ ก็เป็นเอา 7 นะ 793 79 798 7 783 788 นะคะ ก็มีแล้วในฝันนั้นเห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วว่าเป็นตัวไหนเนี่ย เห็นแล้วมันไม่เกินแค่ 2 ตัวเองนะคะ ที่เห็นนะคะ แต่ที่ว่า 04 06 07 08 09 นั้นก็ทางหักนะคะท่านผู้ชม อันนั้นต้องตามอยู่แล้วนะ ที่พี่ช้างเคยเขียนไว้นะ อะไรนะ 04 07 09 06 อะไรเนี่ย ยังไงก็ต้องตามนะคะ ท่านผู้ชมไม่ตามไว้เดี๋ยวอย่าเสียใจทีหลังก็แล้วกันนะคะ บางท่านก็บอกว่าโม่ดีนะ ก็ไม่เป็นไร ท่านไม่ต้องตามนะคะ คิดว่าโม่ก็ไม่ต้องตามนะคะ ต้องย้อนไปดูคลิปหลายๆ คลิปนะคะ ก่อนที่จะมาว่าพี่ช้างว่ามั่วดีนะ กลับเข้าไปย้อนดูก่อนนะคะ อย่างเช่น 8998 ก็เคยให้แต่มาออกอีกงวดหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปว่าใครนะคะ ลองย้อนดูแล้วก็ฟังให้จบทุกคลิปเลยนะคะ ที่พูดไปมันใช่หรือเปล่านะคะ มีประมาณนี้นะ หากว่าชอบค่อยเอานะคะ แต่เดี๋ยวเราไปเอาสูตร A1 มาเทียบชนกันดูนะคะ เขาจะออกแนวไหนเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ ออกด้านล่างนี้นะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ไปออกด้านบนนะคะ ส่วนงวดนี้มาออกด้านล่างนี้นะคะ อันนี้ขึ้นไปออกด้านบนสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนงวดนี้อาจจะมาแถวๆนี้หรือเปล่า จากสองแถวนี้ลงมาหรือเปล่านะคะ จากแถวนี้ลงมาหรือเปล่าพี่ช้างว่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสูตรก็แล้วกันนะคะ ก็ผิดถูกยังไงก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ บางทีพี่ช้างก็พูดไปอาจจะไม่ชัดเจนหรือเปล่า ท่านผู้ชมก็ตีไปต่างๆ นานานะคะ อย่างเช่นอะไรนะ เพิ่มอีกแต้มหนึ่งก็มี 3 ตัวครบเลยนะ คำนี้นะ แต่พี่ช้างก็ไม่ได้พูดว่าเขามา 3 ตัวบนครบนะคะ แต่พี่ช้างก็พูดว่าถ้าเพิ่มอีกแต้มหนึ่งก็มา 3 ตัวบนครบเลยประมาณนั้นนะคะ แต่ท่านผู้ชมก็บอกว่า โอ้ย เสียเงินไม่เท่าไหร่ เสียใจ เสียความรู้สึก ท่านต้องฟังให้จบหรือตีความหมายมันคนละเรื่องคนละอย่างนะคะ FC ท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีและเฮงๆ ต่อไป ตั้งแต่งวดนี้ไปนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ